ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AirCrash Story Channel นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสายการบิน China Airlines เที่ยวบินที่ ศูนย์ศูนย์หก เมื่อเครื่องบินขนาดใหญ่เสียการควบคุมขณะทำการบินอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิก จนเกือบจะฆ่าชีวิตผู้โดยสารทั้งหมดยกลำ และยังเป็นอุบัติเหตุที่หวาดเสียวที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน เรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นมายังไง และสาเหตุจะเกิดจากอะไรนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ
Gentlemen, welcome aboard Delta Airlines Flight twenty-nine ninety-eight bound for Atlanta, Georgia.
China Airlines เป็นสายการบินที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน มีฐานบินหลักอยู่ที่สนามบินนานาชาติเถาหยวน ในทุกสัปดาห์ China Airlines จะมีเที่ยวบินมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เที่ยวบิน ที่เดินทางทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ เดินทางไปยัง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จุดหมายปลายทางใน สี่สิบเก้า ประเทศ ทั้งในทวีปเอเชียและทวีปยุโรป และสหรัฐอเมริกา และยังจัดเป็นสายการบินที่ดีที่สุดในโลกตามการให้คะแนนของ Skytrax เที่ยวบินนี้จะเดินทางกับเครื่องบินรุ่น Boeing เจ็ดสี่เจ็ด เอส พี ศูนย์เก้า เป็นเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ที่มี สอง ชั้นในส่วนหัว มี สี่ เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ และมีพิสัยการบินระยะไกล ซึ่งคำว่า เอส พี ย่อมาจากคำว่า Special Performance โดยการออกแบบให้มีลักษณะพิเศษ ให้ตัวเครื่องสั้นกว่า เจ็ดสี่เจ็ด รุ่นปกติ เพื่อง่ายต่อการขึ้นลงและลงจอดบ่อยๆ ซึ่งเครื่องลำที่เกิดเหตุนั้นมีชื่อเรียกว่า Dynasty ศูนย์ศูนย์หก เที่ยวบินที่ ศูนย์ศูนย์หก นี้จะมีเส้นทางบินจากสนามบินนานาชาติเจียงไคเชกในไต้หวัน ซึ่งปัจจุบันใช้ชื่อว่าสนามบินนานาชาติเถาหยวน ไปยังจุดหมายปลายทางที่สนามบินนานาชาติลอสแองเจลิส ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเที่ยวบินนี้จะมีผู้โดยสารทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน พนักงานต้อนรับบนเครื่อง สิบแปด คน โดยจะมีผู้ที่ทำการบินทั้งหมด ห้า คน ได้แก่คนที่หนึ่ง กัปตันมีชื่อว่า มินหยวนโฮ มีอายุ ห้าสิบห้า ปี มีชั่วโมงการบินรวม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ชั่วโมง และเป็นของเครื่องลำนี้ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมง คนที่สอง นักบินผู้ช่วย มีชื่อว่า จือยู่ชาง มีอายุ ห้าสิบสาม ปี มีชั่วโมงการบินรวม เจ็ดพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง และเป็นของเครื่องลำนี้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมง คนที่สาม วิศวกรการบิน มีชื่อว่า คัวพินเวย มีอายุ ห้าสิบห้า ปี มีชั่วโมงการบินรวม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ชั่วโมง และเป็นของเครื่องลำนี้ สี่พันสามร้อยหกสิบสาม ชั่วโมง เนื่องจากเส้นทางการบินในครั้งนี้ เป็นเส้นทางการบินข้ามมหาสมุทรที่ค่อนข้างยาวนาน จึงต้องมีนักบินสำหรับผลัดเปลี่ยนในระหว่างทำการบินอีกสองนาย ได้แก่คนที่หนึ่ง เชียนหยุนเหลียว มีอายุ ห้าสิบสาม ปี และคนที่สอง ชีลุงซู มีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เครื่องได้บินออกจากไต้หวันเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งในระหว่างบินข้ามมหาสมุทรตามเส้นทางบินอยู่นั้น เป็นช่วงเวลากลางคืน และเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของผู้โดยสาร รวมไปถึงทีมนักบินชุดที่หนึ่ง ได้ผลัดเปลี่ยนการทำงานให้กับทีมนักบินชุดที่สอง เพื่อไปพักผ่อนรอเวลากลับมาทำการบินอีกครั้ง ก่อนถึงจุดหมายปลายทาง หลังจากที่ทำการบินมาแล้ว สิบ ชั่วโมง ทีมนักบินชุดที่หนึ่ง ก็ได้กลับมาสแตนบาย เพื่อรอทำการบินในระยะสุดท้าย ซึ่งในขณะนั้น เครื่องได้บินอยู่ห่างจากซานฟรานซิสโก ทางตะวันตกเฉียงเหนือเป็นระยะทาง ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร และได้บินอยู่ที่ระดับความสูง สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุต หลังจากทำการเปลี่ยนกะได้ไม่นานนัก เครื่องก็ตกหลุมอากาศ จนทำให้เครื่องสั่นสะเทือนไปทั้งลำ กัปตันจึงได้ประกาศสั่งให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดนิรภัย ในขณะที่กัปตันกำลังประคองเครื่องบินอยู่นั้น วิศวกรการบินก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติของเครื่องยนต์หมายเลขสี่ วิศวกรการบินจึงได้แจ้งกับกัปตันว่าเครื่องยนต์หมายเลขสี่ลดความเร็วลงอย่างผิดปกติ จนเครื่องยนต์หมายเลขสี่ได้หยุดการทำงานลงไป เมื่อเครื่องบินขนาดใหญ่ไม่มีกำลังจากเครื่องยนต์หมายเลขสี่ จึงทำให้ความเร็วของเครื่องลดลง กัปตันจึงได้สั่งให้ผู้ช่วยนักบินแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี เพื่อขอลดระดับความสูง และได้สั่งให้วิศวกรการบินสตาร์ทเครื่องยนต์หมายเลขสี่อีกครั้ง แต่เครื่องยนต์ก็ไม่ตอบสนอง เครื่องบินก็ค่อยๆลดความเร็วลงเรื่อยๆ และเอียงไปทางซ้าย ยี่สิบสาม องศาอย่างช้าๆ เมื่อความเร็วลดลงอีก เครื่องบินก็เริ่มเอียงไปทางขวาอย่างอัตโนมัติ ซึ่งในขณะนั้น เครื่องกำลังอยู่ในโหมดออโต้ไพลอต หรือระบบการบินอัตโนมัติ จากนั้นเครื่องก็ค่อยๆลดระดับความสูงลง และเอียงไปมาอย่างช้าๆ กัปตันจึงตัดสินใจปิดโหมดออโต้ไพลอต เพื่อจะควบคุมเครื่องบินด้วยตนเอง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เครื่องบินได้เอียงไปทางขวา หกสิบ องศาอย่างกระทันหัน และหมุนดิ่งหัวลงด้วยความเร็วสูง และเอียงไปมาทำให้ลูกเรือที่กำลังเก็บข้าวของอยู่นั้น เสียการทรงตัว และกลิ้งกระแทกไปมาขณะที่เครื่องกำลังหมุนดิ่งลงอย่างรวดเร็ว รวมไปถึงผู้โดยสารหลายคนที่ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัย ก็ต่างกระเด็นหลุดออกจากที่นั่งของตนเอง และกลิ้งกระแทกไปมาในลำตัวเครื่องบิน วินาทีนี้ให้ทุกคนนึกภาพป๊อปคอร์นที่กำลังถูกเขย่าอยู่ในภาชนะทรงกระบอก ที่กระแทกไปมาจนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้โดยสารบางคนก็ถึงขั้นอาเจียนออกมา รวมไปถึงข้าวของสัมภาระต่างๆ ก็กลิ้งกระจัดกระจายอยู่ในลำตัวเครื่องบิน พร้อมทั้งเสียงกรีดร้องของผู้โดยสารหลายๆคน ในส่วนของห้องนักบินนั้น ทีมนักบินทุกคนก็ต่างพยายามช่วยกันประคองเครื่องเอาไว้ ทางเจ้าหน้าที่ เอ ที ซี ได้สังเกตเห็นในจอเรดาร์ว่าตำแหน่งของเครื่องไม่ขยับเข้าใกล้จุดหมายปลายทาง จึงได้ติดต่อไปว่า China Airlines ศูนย์ศูนย์หก ตอนนี้พวกคุณอยู่ที่ไหน แต่ก็ไม่มีการตอบกลับ เพราะเนื่องจากเหตุการณ์ที่ชุลมุนอย่างหนัก ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เครื่องได้ดิ่งลงเป็นแนวตั้งฉากด้วยความเร็วสูงสุด และเป็นภาพเหตุการณ์ที่หวาดเสียวที่สุดของผู้โดยสารในเที่ยวบินนี้เลยก็ว่าได้ หลังจากที่นักบินพยายามควบคุมเครื่องบินอยู่นั้น เครื่องก็ค่อยๆทรงตัวอย่างช้าๆ และเชิดหัวขึ้น ทำให้ชะลอความเร็วเอาไว้ได้ หลังจากนั้นนักบินก็พยายามสตาร์ทเครื่องยนต์หมายเลขสี่อีกครั้ง แต่ก็ไม่มีการตอบสนอง ต่อมาเครื่องก็ค่อยๆดิ่งหัวลงอย่างกระทันหันอีกครั้ง ด้วยความเร็วสูงสุด ซึ่งในขณะนั้น เครื่องได้ดิ่งลงมาที่ระดับความสูง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ฟุต จาก สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุต ความเร็วในการดิ่งลงมานั้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ประตูปิด landing gear ในชุดล้อหลังปลิวหลุดออกมาหลายบาน เครื่องบินก็ดิ่งลงมาเรื่อยๆ จนมาถึงระดับความสูง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ฟุต เครื่องได้หลุดพ้นออกจากกลุ่มเมฆที่หนาทึบ และดิ่งลงเผชิญหน้าสู่พื้นผิวมหาสมุทร จนมาถึงระดับความสูง หนึ่งหมื่น ฟุต ในที่สุด เครื่องก็ค่อยๆเชิดหัวขึ้น ทำให้กัปตันสามารถกลับมาควบคุมและรักษาระดับเอาไว้ได้ ซึ่งในขณะนั้นเครื่องได้บินรักษาในระดับอยู่ที่ระดับความสูง เก้าพันห้าร้อย ฟุต ทำเอากัปตันและนักบินถึงกับเหงื่อแตกกันเลยทีเดียว รวมไปถึงผู้โดยสารหลายคนก็ต่างโล่งอกที่ผ่านเหตุการณ์สุดระทึกนี้มาได้ หลังจากที่รักษาระดับเอาไว้ได้ เครื่องยนต์ที่เหลืออีกสามเครื่องยังคงส่งแรงขับปกติ กัปตันจึงสั่งให้วิศวกรการบินสตาร์ทเครื่องยนต์หมายเลขสี่ ด้วยความพยายามรีสตาร์ทอีกครั้ง ทำให้เครื่องยนต์หมายเลขสี่กลับมาใช้งานได้อีกครั้งตามปกติ ทำให้เครื่องบินเริ่มไต่ระดับความสูงขึ้น นักบินผู้ช่วยจึงได้แจ้งเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทางเจ้าหน้าที่ เอ ที ซี ได้รับทราบ และเลือกที่จะเดินทางต่อไปถึงจุดหมายปลายทางที่ลอสแองเจลิส จากนั้นนักบินก็สังเกตเห็นว่าล้อหลักในเครื่องบินได้ถูกกางออก ทำให้เกิดแรงต้านที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงไม่มีเชื้อเพลิงที่เพียงพอที่จะเดินทางไปถึงลอสแองเจลิส กัปตันจึงตัดสินใจประกาศเหตุฉุกเฉิน และเปลี่ยนเส้นทางไปลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินซานฟรานซิสโก จนในที่สุดเครื่องบินก็ได้ลงจอดถึงพื้นได้อย่างปลอดภัย โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นอีก ทำให้ผู้โดยสารหลายคนต่างโล่งอกดีใจที่สามารถรอดปลอดภัยจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ หลังจากที่เครื่องลงจอด ก็ได้ทำการอพยพผู้โดยสารออกจากเครื่อง และนำตัวผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในทันที ในส่วนของลำตัวเครื่องบินนั้น พบว่าเครื่องได้รับความเสียหายอย่างหนักที่บริเวณ elevator หรือแผนหางที่ควบคุมการขึ้นลงของเครื่องบิน รวมไปถึงประตูปิดช่องเก็บล้อของล้อหลัง ก็ได้รับความเสียหายเช่นกัน หลังจากเกิดอุบัติเหตุ ทางเจ้าหน้าที่ เอ็น ที เอส บี หรือคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติสหรัฐ ก็ได้มาตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ กล่องดำที่บันทึกเสียงในห้องนักบิน หรือ ซี วี อาร์ ได้ถูกส่งไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่กรุงวอชิงตัน ดี ซี เพื่อฟังเสียงในห้องนักบิน รวมไปถึงกล่องดำอีกกล่อง เอฟ ดี อาร์ ที่บันทึกข้อมูลการบินเอาไว้ ก็ได้ถูกถอดข้อมูล จึงทำให้ทางเจ้าหน้าที่ เอ็น ที เอส บี สามารถจำลองสถานการณ์รูปแบบการดิ่งลงของเครื่องบินลำนี้ได้ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ เอ็น ที เอส บี ก็ได้สอบสวนกับนักบินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ทราบว่าเครื่องยนต์หมายเลขสี่มีปัญหา แต่ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้น นักบินได้จดบันทึกทางเทคนิค ที่อธิบายปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวของเครื่องยนต์หมายเลขสี่ ก่อนที่จะทำการบินในเที่ยวบินในครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงได้แจ้งกับกัปตันว่า เครื่องยนต์หมายเลขสี่ไม่ให้แรงขับเคลื่อนที่เพียงพอ เนื่องจากวาล์วควบคุมเชื้อเพลิงหลักเสื่อมสภาพ จึงทำให้นำเชื้อเพลิงเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ช้าลง และส่งผลทำให้อัตราการเร่งของเครื่องยนต์ช้าลงไปด้วย และเครื่องยนต์ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะแฮงก์ได้ หลังจากที่สอบสวนนักบินทุกคน และตรวจสอบข้อมูลในกล่องดำที่บันทึกข้อมูลการบินเอาไว้ ทำให้ทราบถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาดของกัปตันโฮ และทีมนักบิน ที่พยายามเร่งความเร็วผ่านความผันผวนของเครื่องยนต์หมายเลขสี่ ที่ซึ่งผลิตกำลังได้เพียงสองในสามของเครื่องยนต์ตัวอื่นๆ และเมื่อสังเกตเห็นความแตกต่างของแรงขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ วิศวกรการบินจึงได้ย้ายคันเร่งหมายเลขสี่ไปมา เพื่อดูว่าจะสามารถเร่งกำลังเครื่องยนต์ได้หรือไม่ แต่กำลังขับของเครื่องยนต์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าเครื่องยนต์จะยังคงผลิตกำลังได้อยู่บ้าง แต่วิศวกรการบินกลับแจ้งกับกัปตันโฮว่าเครื่องยนต์ดับไปแล้ว ดังนั้นขั้นตอนที่เหมาะสมในการจัดการกับเครื่องยนต์ที่เกิดปัญหา นั่นก็คือ ปิดวาล์วไล่อากาศในเครื่องยนต์หมายเลขสี่ ก่อนที่จะพยายามเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ ซึ่งอาจจะแก้ไขปัญหานี้ได้ แต่วิศวกรการบินกลับตัดสินใจด้วยตนเองอย่างผิดพลาด และลงมือโดยไม่ได้ทำตามขั้นตอนของเอกสารคู่มือการบิน และเมื่อไม่มีกำลังจากเครื่องยนต์หมายเลขสี่ ซึ่งอยู่ที่ส่วนของปีกขวา จึงทำให้เครื่องบินเอียงไปทางขวาอย่างช้าๆ และด้วยแรงขับที่สูงขึ้นของเครื่องยนต์ทางปีกซ้าย ปีกซ้ายจึงสร้างแรงยกมากกว่าปีกขวา เมื่อเครื่องบินเริ่มเอียงไปทางขวามากขึ้น กัปตันโฮจึงได้สั่งให้ผู้ช่วยนักบิน ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ เอ ที ซี เพื่อขอลดระดับความสูงที่เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์ที่มีอยู่สามเครื่องในขณะนั้น และได้สั่งให้วิศวกรการบิน สตาร์ทเครื่องยนต์หมายเลขสี่อีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถรีสตาร์ทได้ เพราะว่าอากาศที่อยู่สูงกว่าความสูง สามหมื่น ฟุตนั้น ไม่เพียงพอที่จะเริ่มต้นการเผาไหม้ในการสตาร์ท เพราะตอนนั้นเครื่องได้บินอยู่ที่ระดับความสูง สี่หมื่นหนึ่งพัน ฟุต ซึ่งนักบินไม่ได้ทำตามคำแนะนำในคู่มือการบิน กัปตันก็ใจจดใจจ่ออยู่กับความเร็วและการรักษาในระดับของเครื่อง เลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเครื่องยนต์หมายเลขสี่ และการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการปิดโหมดออโต้ไพลอต จึงทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ที่ไม่สามารถควบคุมเครื่องบิน จนเครื่องดิ่งลงมาที่ความสูง สามหมื่น ฟุต เครื่องได้ดิ่งลงเป็นแนวตั้งฉากด้วยความเร็วสูงมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ประตูปิดช่องเก็บล้อ ฉีกขาดและปลิวหลุดออกมา จนมาที่ระดับความสูง เก้าพันห้าร้อย ฟุต เครื่องก็สามารถกลับมาควบคุมได้อีกครั้ง และสามารถรีสตาร์ทเครื่องยนต์หมายเลขสี่ ทำให้สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติ ถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงแค่สองคนเท่านั้น และมีผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ยี่สิบสี่ คน นอกจากนั้นไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากรัดเข็มขัดนิรภัยทันทีเมื่อเครื่องบินเกิดเหตุขัดข้อง ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ เอ็น ที เอส บี สรุปปัจจัยที่นำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ว่า วิศวกรการบินพยายามเพ่งสมาธิต่อปัญหาต่อการขัดข้องของเครื่องยนต์หมายเลขสี่มากเกินไป และพบว่าความเหนื่อยล้าของกัปตันที่พักผ่อนไม่เพียงพอ เนื่องจากสะสมชั่วโมงการทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้เสียสมาธิในการตัดสินใจ และทำให้เกิดการชะล่าใจ และขาดการเฝ้าระวังความผิดปกติที่เกิดขึ้น นำไปสู่การขาดการตระหนักรู้ในสถานการณ์ เป็นเหตุให้นักบินสูญเสียการควบคุมอากาศยาน นักบินในเที่ยวบิน ศูนย์ศูนย์หก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกัปตันโฮ ต่างก็เป็นทั้งฮีโร่และวายร้ายของเรื่องพร้อมกัน เพราะทำให้เครื่องบินสูญเสียการควบคุม และเกือบจะฆ่าชีวิตผู้โดยสาร สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน แต่ก็สามารถกลับมาควบคุมเครื่องบินได้ โดยผู้โดยสารส่วนใหญ่ยังคงคิดว่าเขาเป็นวีรบุรุษ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นต้นเหตุของสถานการณ์ แต่เขาก็สามารถแก้ปัญหามาได้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ถ้าหากมีเมฆมากไปจนถึงพื้นผิวมหาสมุทร กัปตันโฮก็อาจจะไม่สามารถควบคุมและแก้ไขอะไรได้อีกเลย ความผิดพลาดในครั้งนี้จึงได้กลายเป็นบทเรียนและคำเตือนให้แก่นักบินในทุกๆคน หลังจากเกิดอุบัติเหตุ China Airlines ได้ซ่อมแซมเครื่องบิน และได้กลับมาให้บริการอีกครั้งในปีนั้น ต่อมาก็ได้ขายต่อให้กับองค์กรหนึ่ง ก่อนที่จะปลดประจำการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และได้จอดทิ้งร้างในทุ่งเตียฮวาน่าประเทศเม็กซิโก China Airlines ยังคงให้บริการตามกำหนดการปกติ เที่ยวบินไทเปลอสแองเจลิส ได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องบินรุ่น Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สี่ร้อย แทน โดยใช้ชื่อเดิมว่า Dynasty ศูนย์ศูนย์หก จนมาถึงปลายปี สองพันสิบสี่ ได้เปลี่ยนเป็นเครื่องบินรุ่น Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ นั่นเองครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากชอบเรื่องราวในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ